ลงปุ๊บแม่งไม่ถนัดแขนแม่งคุดลงปุ๊บเนี่ย อยู่ว่าไม่รู้เนี่ย พอวัดปุ๊บแม่งลงคุดเลย ไม่ออกอ่ะ
ตีกี่รอบวะเนี่ย
ฮะ
ตีกี่รอบแล้ว
กี่รอบแล้วเหรอ สี่ตอนแรกไอ้นี่ ลงดิแม่งแน่นปากเลย มันไม่ยอมหลุด แขนเปลี่ยนข้างได้มันก็ไม่เปลี่ยนมันไม่ถนัดพอนี่ปุ๊บมันล้นคุดเลย
เออแล้วไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่เปลี่ยน แล้วกล่าวว่าไอ้นี่ไม่ต้องเปลี่ยน
ฮะ
กินไม่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้แม่งไม้แรกอะคุดเลย
<laughs> ได้กี่ตัวแล้วครับ
สองตัว
ไปตีไหนมา
ไป เขาเรียกอะไรไม่รู้ห้วยลงตรงเนี้ย
โอ้ยเห็นวาบเลย
อ๋อ น้ำลึกอะ
ได้
ลึกแค่ไหนโอ๊ต
โอ้โคนนี่มาเนี่ย
อ๋อ
ล้วน
มุดเลย
ใช่ป่าเปล่า
ปลาอะไรปลาหมึกปลาช่อน
ไป เดี๋ยวเพิ่ง
<laughs>
แม่โอ้โหยืด
ตัวใหญ่เหรอ
เดี๋ยวเพิ่ง
จับได้ก็จับมาเลย
อุ้ยหลุดเปล่าเนี่ย
หลุดไปแล้วดิ
หลุดแล้ว
เออขี้โม้ดิ
หลุด ลงมา โอ้ยไม่หลุด
ก็กอดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นั่นน่ะ งั้นเลย โอ้โหชนตัวกู
หลุดเว้ย
นั่นไงว่าแล้ว
แล้วโอ๊ตไม่จับแล้วเมื่อกี้
แม่งลงไปโคตรลึกเลยอ่ะ
แล้วโอ๊ตไม่จับอ่ะเมื่อกี้
โอ้
<laughs> แล้วไม่จับมาเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่จับมาเลยอ่ะเมื่อกี้
ใครไม่รู้ว่างัดขึ้นไป โอ
ติดบิ้น ใหญ่นะเนี่ยเมื่อกี้
ใหญ่
ใหญ่
ประมาณนี้ได้เลย
โอ
เมื่อกี้เขาลงไปอ่ะมันชนตัวจึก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 
้ <laughs>
ว่าแล้วขุดลึกด้วยดิ
แม่งกำคอขึ้นมาว่ะ
เนี่ยโคนอ่ะ
เออ
เนี่ยครึ่งขาเลย โอ้โหตลอดเลย
ก็โอ๊ตไม่น่านะ
ตั้ง โอกาสลงน้ำเนี่ย
หาว่ากูแกล้งอยู่เนี่ย
นี่มาดูปลาพี่เขานี่มาดูปลานะเขา กบยาง
กัดข้างล่างตัวใหญ่ๆนะ
ใช่
ใช้ต้องใช้อะไรใช้ปูนเหรอใช้ปูนตก
อ๋อใช้ใบหลิวฮะใบหลิว
เยอะยังครับ
ต้องตัวเอง
ได้สองตัว
ตัวสวยอยู่ ตัวสวยอยู่
ไปได้ที่ไหนมาลุง
คลองข้างนาครับ ปึ๊ก โอ้วิ่งหน้าดูเลย
สู้มือเหรอ
สู้มือ <laughs> สู้หน้าดู
มาที่ไหนในวันนี้
มาเพชรบุรีครับเพชรบุรีคลองน้ำใสมากเลยอ่ะโอ้โหหน้าตีไปหลิวสีเงินมาก เจอป๊อกหลายๆตัวครับแต่ว่า ปลดทิ้งหมด ป๊อกเยอะเหมือนกัน
โอเค โอ๊ตอยู่นู่นโอ้ โอ๊ตอยู่นู่นเนี่ย ตีล้อๆตามคลองเล็กๆเนี่ยก็ไปดู
ช่อนเพชรบุรีครับ
มินิสีเงิน
ใบหลิวพิษก็กัด
ไปถ่ายรูป
ยอด
ลุงได้ปลากี่ตัว ฮัลโหล ได้ปลากี่ตัว
ตัวใหญ่ตัวเดียว
ตัวเดียว
เอาแค่พอกิน
แล้วก่อนโอ๊ตอ่ะโอ๊ต
หอยโอ๊ตมันทำหลุดไป
ออนเหรอ
โอ๊ตอ่อน
เย้ อ่ะแค่นี้เราก็เสร็จแล้วไป ย่างกัน เฮ้ย ระวังเลย นะ รอกิน สี
เรามาดูกันว่า ปลาเผาห่อไฟ ฝีมือ
เชฟโอ๊ต
เชฟโอ๊ต จะสแต็กได้ไหมครับ
เชฟโอ๊ต ที่จะกินได้ไหม ถึงโป๊ะ เอาใบไปหาใบนี่ก่อนเอาหน้าใบแล้วใส่อะไร เอาเรียกใบอะไรนะ
ใบตาล
ใบตาล
ตัดใบตาลมา
ก็นึกใบตาลข้างนาใครมาครับ นะ ว่า อ่าน อะไรนะเมนูอะไรนะ ปลาช่อนเผา
ช่อนเผาสมุนไพรใส่เกลือ
นี่ เป็นไง ยอดครับวันนี้ ขอมีดนิดนึงขอมีดนึงครับขอมีดนึง แล้วล่ะ ดัด ปึ๊บ เอาเลาะเอา เลาะเลย เลาะเลย อ๋อ โอ
โอ้ย
้
อุ้ย
ก็ นี่ฮะมันก็จะลอกออกมาอย่างนี้เลย
ว้าว
โอ้ย ร้อนร้อนร้อน มันจะลอก
แกะออก โอ
โอ้้
โอ้โห่
นี ยอดยอด นี่คือปลาช่อน สมุนไพร ใส่เกลือ
ช่อนเขาไทย
ขาวโจ้เลยนี่คือปลาช่อนธรรมชาตินะช่อนธรรมชาติแล้วก็ เราลองเผากินกันเดี๋ยวให้ มนุลองชิมดูวันนี้ไม่ได้ทำน้ำจิ้มอะไรมาเลย ก็ให้ มนุลอง อุ้ยจ้า ให้มนุลองชิมดูก่อน ไงได้ไหม
ระหว่าง
เหนียวหวาน หวานแล้ว ก็เดี๋ยวลองชิมดูเลย ร้อนร้อนร้อน
ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดเกลือเยอะมากไม่คาวครับ
ใช่ รสชาติมันก็จะ ออกหวานหวาน
หวาน
ถ้ามันน้ำจิ้มเท่าหน่อยนะไม่รู้นะ จิ้มน้ำจิ้มอะไรเนี่ยนะ
ไม่เจอ
จิ้มแจ่ว ผ่าน นะครับใครใกล้ๆ ตรงนี้ตรงอะไรนะจังหวัดอะไรนะ
เพชรบุรี
เพชรบุรี
ตามมา
มา นี่ก็จุดเดียวขัด คือคลิปแรก ในการทำ ก็ดีหน้าตาโอเค ได้ แล้วนั่งกิน มื้
ตอนแรกกะว่าจะกินไม่ได้นะ
อเที่ยง
ไม่สุกก็ไม่อะไรเงี้ย
ดูคนทำด้วย โอ
เชฟโอ๊ต้ไว้ใจได้ครับ
ใช่ เดี๋ยวหลังจะ ทำอะไรเดี๋ยว ที่ก็ไป ทำอะไรกิน
ไก่ป่าอบฟางหรือไปล่าไก่ป่า
เอาไปเดี๋ยวไปทำ ก็ดูอีกทีครับเดี๋ยวตามสภาพ ว่าจะเป็นไง พี่ โอ้โหแจ่มเลยนี่ อร่อยพี่จริง หน้าตาโอเคเลยอ่ะ
อืม
เอาโจ้เอาเลย
บรรยากาศโคตรให้เลยอ่ะ
เลยขาดให้ด้วยอ่ะสุดยอด พี่ดูเขาตั้งชื่อให้แล้วอะไรนะ ปลาช่อนเผา
สมุนไพร
สมุนไพรใส่เกลือตอนนี้มีพริกไทยด้วย
ใส่เกลือ ซอสตาหาก
โอ้ย มา
นัวนัวนัว
นัวนัว
แซ่บนัว มาเด้อพี่น้อง
โอ้ เอาได้ นี่ตัวเดียวเลยฮะ ตอนธรรมชาติจริง
เอ๊ะทำไมคอแห้งวะกลหรือเปล่าวะ
ไม่โกน
พี่กลเหรอ
ใช่ พี่อร่อย
คอแห้ง
หวานเทียบเลย
ตั้งวิดีโอด้วยเหรอ ร้ายจริงว่ะ
นั่งปักหลักแล้วใส่วิดีโอแล้ว ตอนแรกนึกว่า
จริงๆแล้ว น่าจะตัดได้แล้ว
บรรยากาศเสียงน้ำหล่นด้วย
มีบรรยากาศด้วยครับน้ำ เล่นดูบรรยากาศฮะน้ำมันล้น ได้ฟิลมาก โอเคครับ กินข้าวเที่ยงก่อน เจอกัน เดี๋ยวค่อยหาป้าใหม่
ปิดนะ
โอเค บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับข้าวก่อนข้าวเย็นเฮ้ยข้าวเที่ยง
เข้าบ่าย
ข้าวบ่ายข้าวบ่าย
อะไรก็มี
มาแล้วครับท่าน
มาแล้วครับท่าน
รับอะไรไหม
โอ้โหที่นี่เขาเหวี่ยงแหกันมานานยังครับเนี่ย
ไหนครับ
เขาเหวี่ยงแหกันมานานยังครับ
โอ้ยนานโอ้ยก็ทุกปีเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะช่วงหลังไอ้ช่วงปีใหม่เนี่ย
ตั้งแต่ปีใหม่เหรอครับเนี่ย
ตั้งแต่ปีใหม่
มกรากุมภา
ถ้า น้ำลดลงมาเนี่ย
อ๋อน้ำลด
ครับ
แล้วเขาลอกนานยังครับเนี่ย
ว่าช่วงน้ำลดพอดีแหละครับ ไหม
เขาลอกนานยังครับ
ก็นานแล้วอะครับ
อ๋อ
คลองนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ครับโอ้ยลอกนานตั้งนานแล้ว
เหรอ
ครับ
อ๋อนี่เขาเหวี่ยงแหตั้งแต่มกรา
ครับตรงช่วงน้ำลดพอดีจะมาหาปลาทุกปีแหละครับ
อ๋อเขาได้ปลาช่อนดีไหม
ปลาช่อนนี้ตามหลักเลยมันจะมีแต่ปลาน้อยปลาเล็กนะครับปลาใหญ่ๆไม่ค่อยได้ปลาใหญ่ตามที่ผม เลาะขายแถวนี้นะเขาอยู่แถวปลาเนี่ยเขาจะไปเอาดางกั้นแล้วตามป่าบัว ถึงจะได้
อ๋อ
เอาด่างเข้าแล้วก็เอาบัวลง
ตัวใหญ่ ปลาโดมั่งปลาช่อนมั่ง นะครับ
อ๋อ
แต่ตามอย่างเงี้ยแต่ปลาตัวน้อย
อ๋อ
ๆครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
อันนี้ก็ล็อกขายไปเรื่อยๆแต่ละวันเหรอฮะ
ไปเรื่อยๆครับผม ช่วงในตอนปีใหม่นั้นน้ำมันจะลดกว่านี้มันจะน้อยกว่านี้ นะครับคนจะมาหาเยอะปลามันได้เยอะช่วงนั้นนะครับแต่ช่วงนี้เขาจะ น้ำเขาจะอัดขึ้นมาใหม่
อ๋อนี่น้ำใหม่แล้วเหรอ
น้ำก็เลยขึ้น น้ำขึ้นมาใหม่อีกนะครับเนี่ย
อ๋อเหรอที่แรกลงไปรอบนึงแล้วเหรอ
ครับ โอ้ยมันลงไปรอบหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ก่อนนี้คนมาเต็มเลยนะครับวันอาทิตย์เนี่ย
อ๋อ
โอ้โห มืดฟ้ามัวดินเลยช่วงน้ำลดลง
<laughs>
ครับเดี๋ยวนี้น้ำมันอัดมาใหม่ นะครับก็เลยมันขึ้นมาอยู่ คนก็เลยน้อยไป
อืม
ครับผม
ครับ
อืม
จะเล็กหมกหมดเลยเหรอตับหมกหมูหมกเหรอ
ของผมหมก แล้วเราวัดนะฮะ
ของผมของผมเป็นลูกชิ้นหมูก็ได้ครับ
ลูกชิ้นหมูไม่หมก
ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูก็ได้ฮะ
จริงก็หมูก็ตับไม่เอาเนาะ
หมูตับ ครับ โอ้คุณป้าทำกับข้าวแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันอีกแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
ครับ
อย่างนี้มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
ปลาก็ยังไม่ได้อะ
หิว
ปลายังไม่ได้
กินก่อนกินก่อน
ปลายังไม่ได้เลย
อุตส่าห์เล่นกันนะใครไม่ได้ปลาเลี้ยงไอ้เตี๋ยวไปว่าทนหิวไม่ไหวนะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อ้าย
ฮ้อนไหนฮ้อนฮ้อนหลาย
ร้อน
ร้อนจริงเนาะ
ครับร้อนลมไม่พัดเลยอ่ะ
ร้อนครับ ร้อนมาก
โอ้ลุง ลุงเลยมาม่าสองก้อนเลยอ่ะ ลุงกลัวไม่อิ่มเหรอครับ ฮะ
หิวหิว หิวหิวอ่ะ
กลัว ว่ามันจะ
หิวหิว
หมดแรงก่อนก็เลยเพิ่มแรงไว้
อืม หมก
หมกหมก อือหือ ก็ น้ำใช้ได้ ได้พริกมาก่อนพริก
อืม ไปมากิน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 
จวดจวด
อะไรนะจวดจวดเหรอ
จวดจวด จวดจวดจวด
จวดจวดเหรอ
เอาเมื่อกี้เผ็ด
อะไรนะเก๋เอ้ย
นี่เพิ่มความหอม
อะไร
ดูบังโอ๊ตนะครับ
รวมหมดที่เขาทำให้เขาในน้ำ 1,500 เฉพาะ
ยังมีอยู่
โอ
ยังมีอีกนิ้ด
อะไร
บ้าไปแล้ว
คลองอันนี้คลอง
ไม่เอาอะไรไม่เอาแค่อะไรเขาให้ค่าแรงมา200
คลองอันนี้คลอง
บ้า ไอ้นี้ไม่กินแล้ว
แหวน
จุดจวดไปได้จวดจวด
แหวนอะไรนะเตง
กิ่งไม้ที่ไหนวะ เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ๊ต ใครเลี้ยงใครเลี้ยงกาแฟวะเลี้ยงกาแฟดีกว่ากินเตี๋ยวไปแล้วอ่ะ อะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ยพูดงี้ไม่ได้เฮ้ยลุงใช้เป็นหนุนเบอร์ใหม่เว้ย
ไม่หนุนสีเงินครับ ช่อนคลองภาชี โหตัวแค่นี้แรงเยอะนะช่อนคลอง
โดนนึกว่าของใหญ่เว้ย
ตอนแรกว่าจะโดลากวิ่ง
เออ
ลอกร้องเลยป๊าด ดีใจวะ
นึกว่าของใหญ่
ใช้ได้ครับไซส์นี้
นี่
ใบหนุนสีเงินครับ
ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกรอดแล้วรอดแล้ว
บ่ายนี่อะไรบ่ายสอง
บ่ายสองครับ
ขับรถเล่นกันมาเรื่อยนะ
คลองภาชี
ออกบ้าน11 โมงมาถึงนี่บ่ายโมง นี่บ่ายสอง
ตื่นสายก็มาช้า
ตื่นสายมาช้าใบหลิว ไปหนุน
ใบหนุนควิกครับ
งานใต้น้ำจะมากี่โมงก็ได้นะ
งานใต้น้ำตกตอนไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาเช้า
มา
มีตัวก็ได้ตัว
เฮ้ยลุงรอดแล้วเว้ยโอ๊ตมาถ่ายรูปดิแหม ของภาชี อยุธยา
มาแววช่อนคลอง
ขอถ่ายวิดีโอเหรอ ปันน้อยปันน้อย โอ้ยถ่ายรูปนิ่งไม่ได้ถ่าย โหทุเรศ
ปลาเค็มปลาเค็ม
ทุเรศมากเลย อ่ะเราต้องหาต่อไปของใหญ่ อ่ะถ่ายรูปนิ่ง เขตนรกพันสัตว์น้ำใคร เขาเอาออ่างสระอุออ่างสระอุกลายเป็นเขตนรกพันสัตว์น้ำ แหมเข้าใจเนาะ เที่ยงครึ่ง บ่ายแล้วมั้ง เที่ยงครึ่งอ่ะ ไอโดไม่เอาจะเอาแต่ช่อน <laughs> เอาไม่มีตีผิวน้ำบ้างเหรอ หรือเขาตีกันจนเบื่อแล้ว เขาตีกันเบื่อแล้วมั้ง โอ้ฟาร์มเป็ด เฮ้ยไม่ใช่เป็ดนี่ห่าน โอ้โหห่าน ฟาร์มห่านนี่ ฟังเสียงไม่ได้มองนะ ที่นี่ดอนตูมนครปฐม มากันนะเจมฮะนะเจมคน พื้นที่ เป็น FC คนที่สั่ง เหยื่อไปใช้บ่อยๆโอ้ยน้ำขึ้นแล้วนี่ ใช่ป่ะ
เนี่ย
อ๋อมันต่อกับบ่อทราย
ใช่ต่อกระบอกทราย ปลาขึ้นเยอะ
แล้วเจมตีไหนเวลาตี
วันนั้นผมมาผมลงไปเลยน้ำไม่มีเลยแห้งหมดเลยลงไปตีข้างๆเนี่ย
อ้าว เขาปล่อยน้ำมาอ๋อ
ปล่อยน้ำมาแต่ว่าถ้าเราตีตรงเนี้ยมันดึงมาได้ ไม่มีต่อ
โอ้ปลามันเข้าข้างหมดแล้วอย่างเงี้ย เมื่อกี้เข้าไปดูบ่อทรายน้ำมันสูงน้ำมันเปิดมาใหม่เต็ม เราก็มาคลองลอกครับ แมคโครใหญ่น่าดูเลยอ่ะเขาตักดินขึ้นมาเยอะขนาดเนี้ย เฮ้ยโหไม่ใช่เว้ย มีลุ้นมีลุ้นลองหาตัวดูไปดูร่มๆดีกว่า <laughs> เอาร่มก่อน พอได้อยู่นะ เดี๋ยวลองยืนตี ขยี้ดูหน่อย เขาเอาเบาเลยอ่ะ ปลาช่อนบางเลนเอ้ยปลาช่อนดอนตูม ปลาน้อย เขาหักเลยเพราะอยู่สูงอ่ะ อุ้ย อุ้ยของใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้ยสองแล้วเจมส์ ตีเคาะพื้นไปเลย ไม่ปล่อยตกพื้นไง ปล่อยตกพื้นแล้วก็ ไซส์เดียวกันเราอยู่สูงอ่ะปลามันกินหน้าพื้นพอวัดปึ้ง คอเกล็ดหลุดเลยอ่ะคือคอมันหักอ่ะ พวกนี้ต้องปล่อยไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่ามัน นอนพื้นเรากอจะได้สูงอ่ะตลิ่งสูงประมาณ2 เมตรอ่ะ ปลาช่อนดอนตูม ครับเอาตกปลาช่วงกลางวันเลย ใช่ใช่ สวยเปล่าใหญ่เปล่า เฮ้ยใช้ได้ว่ะ ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ เข้ากันเปล่า เขาบอกให้เปลี่ยนไปหนุนไง <laughs> ใส่เดียวกัน เฮ้ยลุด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 ใส่กระชังไปเลย ใส่กระชังไปเลยไม่เป็นไร
อ้วนนะเนี่ยปลาคลองเนี่ย
เออปลาอ้วนนะ ก็ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วเพราะว่า มาเช็คหมายเฉย มาน้องเจมส์ทัก น้องเจมส์เอาเหยื่อมาใช้ปลากัดเยอะหลายตัวก็เลยมาสำรวจกัน เฮ้ยไม่ถึงชั่วโมงนี่เจม ไม่ถึงชั่วโมงนะที่เรามาจืนตีเนี่ยอ่ะ3ตัว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยตีตกกัดเลยอ่ะ อุ้ย ไม่กัดกระชากเลยอ่ะ ดูฟองฟอดเลยอ่ะ ยกปลาดูหน่อยเนาะ <laughs> ช่อนคลองนะช่อนคลองดอนตูมนี่น้องเจม
ใช่ครับ
วันนี้นะเจมพามา สำรวจชั่วโมงหนึ่ง เฮ้ยชั่วโมงหนึ่งนะใช่ปะ
ได้ครับชั่วโมงหนึ่งตรงนี้
ชั่วโมงหนึ่งหรือไม่ถึงก็ไม่รู้ เมื่อกี้เลาะไปเรื่อยเลย แต่มาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ ช่วงนี้ว่าง หมดงานเป็น คนตกงานมีเวลาตกปลาแล้ว ไซส์กี่4 ขีด ได้ไหม ครึ่งโลละ4 ขีด
เออ
4 ขีดเนาะ
4 ขีดเนี่ยแต่ปลาได้อ้วน
ประมาณ ปลาอ้วน4 ขีด เนี่ยพี่ว่าเนี่ยมุมเนี้ยเจมเนี่ยปลามันน่าจะ
อ่า
นอนนิ่งๆ
ผมนะไปไหนก็ไป ด้วย GPS หมดเลย
ใช่
โอ้ดี
ใช้ GPS วิ่ง
เอาแล้ว ระยะทางใกล้กับไกลอะไรจะดูไหมครับ
มันจะขึ้นเส้นทางให้ไง ใช่มันจะขึ้นเส้นทางให้พี่ก็จะนั่นเนาะ
น้ำไหมครับ
มาพี่มีแล้วอ่ะบ๊ายบายเจมส์บ๊ายบายเพื่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ครับ
ครับ